คุณออนซินีครับอาจจะต้องใช้เวลาฟื้นตัวแล้วก็เคลียร์พื้นที่ค่อนข้างจะนานนะครับเพราะว่าน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่แล้วก็ความเสียหายเป็นบริเวณกว้างครับ คุณผู้ชมครับก่อนอื่นผมพาคุณผู้ชมไปดูภาพเปรียบเทียบผ่านบริเวณย่านไนท์บาซ่าถนนช้างคลานนะครับเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับกับภาพปัจจุบันจะเห็นได้ว่าใจกลางย่านธุรกิจแห่งนี้น้ำท่วมสูงมากกว่า 1 เมตรนะครับเป็นสาเหตุทำให้มีความเสียหายมากกว่าทุกครั้งครับ ส่วนนี้นะครับคือภาพสดบริเวณย่านไนท์บาซ่าถนนช้างคลานครับบริเวณนี้ทำความสะอาดถนนนะครับจนขณะนี้นะครับ ตามถนนสายนี้ดูเหมือนจะเริ่มกลับเข้าสู่สภาวะปกติแต่ก็ยังเห็นการทำความสะอาดในพื้นที่อยู่นะครับอย่างเช่นที่เห็นอยู่ในขณะนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่ทหารคอยมาเก็บขยะต่างๆนะครับที่อยู่บริเวณถนนเส้นนี้ที่ประชาชนร้านค้าต่างๆนำมากองไว้บริเวณด้านหน้าถนนช้างคลานแต่ก็ถ้าหากเข้าไปในซอยต่างๆบ้านเรือนของชาวบ้านอาคารสำนักงานรวมถึงโรงแรมหลายแห่งนะครับก็ยังค่อนข้างที่จะมีดินโคลนจำนวนมากแล้วก็พยายามจะฟื้นฟูให้กลับมาได้เร็วที่สุดนะครับอย่างเช่นโรงแรมย่านใจกลางย่านไนท์บาซ่าที่ถูกน้ำท่วมสูงครับแม้จะพยายามป้องกันแต่ว่าน้ำท่วมครั้งนี้มีมากกว่าทุกครั้งความเสียหายมีมากครับแล้วก็อาจใช้เวลาอีกหลายวันกว่าจะกลับมาเปิดได้อีกครั้งครับ
ทางผู้จัดการเจ้าของโรงแรมเขาก็ว่าฟื้นฟูอาจจะประมาณคร่าวๆประมาณอาทิตย์หรือว่า2 อาทิตย์ อันนี้ประมาณคร่าวๆนะคะฟื้นฟู ใช่ค่ะ รถก็คือทั้งแบบข้าวของนะของใช้ของโรงแรมโต๊ะแล้วก็เคาน์เตอร์แล้วก็ ไอ เครื่องครัวอุปกรณ์ด้านหลังไปหมดเลยอะค่ะ
ขนาด4 วันแล้วก็ยัง
ใช่ค่ะ4 วันแล้วก็คือยังมีความเสียหายอยู่
ร้านค้าแล้วก็แผงค้า SME รายย่อยต่างๆนะครับก็ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมไม่ต่างกันนะครับน้ำท่วมครั้งนี้ถือว่าเป็นน้ำท่วมครั้งใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ผู้ค้าย่านไนท์บาซ่าบอกว่าสินค้าเสียหายไปกับน้ำจำนวนมากน้ำท่วมครั้งนี้ ทุนทั้งหมดครับจมไปกับน้ำครับ
ได้รับผลกระทบแบบเต็มๆเลยแหละแบบมัน จากที่เราเก็บของไว้ที่รอบแรกเราจะเก็บของไว้เตี้ยกว่านี้หน่อยมันก็ไม่เป็นไรใช่ไหมเพราะว่าน้ำมันจะมาถึงแค่ข้างล่างข้อเข่าเองอ่ะพอรอบนี้อ่ะมันเราไม่คิดว่ามันจะมาสูงขนาดนี้ไงคะก็ไปกู้เงินมาทำอะค่ะ ไปกู้เงินไปทำกู้แบงก์มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าโควิดเสร็จอ่ะเราก็มาเปิดเริ่มมาเปิดแล้วทีนี้ แรกๆนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยจะมีไงพอมาภาคหลังมันก็เริ่มมีนักท่องเที่ยวบ้างอะไรบ้างและทีนี้มาเจอน้ำท่วมแบบนี้มันก็แย่นะคะ ยังรู้สึกแย่มากเลยยังแบบ ยังคิดอยู่นะว่า จะทำต่อหรือไม่ทำต่อเนี่ย
ขณะที่ย่านเศรษฐกิจอื่นๆนะครับเช่นย่านตลาดวโรรสตลาดต้นลำไยที่ชาวเชียงใหม่จะมาซื้อของรวมถึงนักท่องเที่ยวจะมาซื้อข้าวของกันแล้วก็ของฝากแม้จะทำความสะอาดมาหลายวันแล้วนะครับร้านต่างๆยังปิดอยู่นะครับอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูเพราะได้รับความเสียหายหนักจากน้ำท่วมครั้งนี้ครับ
ต้องเดินหน้าต่อแน่ๆนะคะ แต่ว่าถ้านับดูแล้วเนี่ยเมืองเชียงใหม่น้ำท่วมไปแล้ว2ครั้งนะ ในพื้นที่เขาประเมินมูลค่าความเสียหายมันเห็นเป็นตัวเลขชัดๆแล้วหรือยังคะ
คุณออนศินีคุณผู้ชมครับถ้าในช่วงสถานการณ์นะครับประธานหอการค้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับคุณจุลนิตวังวิวัฒน์ก็บอกว่าในช่วงที่มีสถานการณ์น้ำท่วมนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยลดในเรื่องของยกเลิกการเดินทางมาท่องเที่ยวเนี่ยมากกว่า 50% ของห้องพักเลยนะครับถือว่ามากค่อนข้างที่จะมากส่วนในช่วงน้ำท่วม 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยน่าจะประเมินความเสียหายเฉพาะช่วงนั้นประมาณ 700 ถึง 800 ล้านบาทนะครับยังไม่รวมความเสียหายในภาคอื่นๆดังเช่นภาคอุตสาหกรรมหรือว่าภาค SME นะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาผมก็ยังได้มีการโทรคุยกับประธาน SME เชียงใหม่นะครับก็บอกว่าธุรกิจในย่าน SME ของเชียงใหม่เนี่ยโดยเฉพาะช้างคลานแล้วก็ตลาดวรรสเนี่ยเสียหายค่อนข้างที่จะหนักต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับพื้นที่GDP ผลิตภัณฑ์รวมๆของจังหวัดเชียงใหม่มีประมาณ 300,000 ล้านบาทครับ SME เนี่ยมีประมาณ 100,000 ล้านบาทแต่ว่าเสียหายได้รับกระทบค่อนข้างที่จะหนักแต่ถ้าหากประเมินเป็นตัวเลขเนี่ยน่าจะเสียหายประมาณ 7,000 ถึง 8,000 ล้านบาทซึ่งจะต้องเร่งฟื้นฟูให้ต้อนรับกับช่วงไฮซีซั่นช่วงนี้ครับ
เนี่ยอยู่ในกินระยะเวลาสั้นนะครับ น่าจะหดหายประมาณ 1 ถึง 1.5% เนาะที่มันเสียหายไปใกล้ๆ 7-8 พันล้านบาทนะครับถ้าดูเรื่องของการฟื้นไว้นะอันนี้คือตัวเลขของประมาณการผนวกกันแล้วนะครับภาคการท่องเที่ยวประมาณว่า 2,000 ล้านบาท นะครับเพราะจาก การสูญเสียของภาคการท่องเที่ยวโรงแรมต่างๆนะครับ และรวมภาคค้าปลีกค้าส่งต่างๆการฟื้นตัวการซ่อมแซมต่างๆก็น่าจะไม่ต่ำกว่า 8,000 ล้านบาทนะครับเท่าที่ ประเมินในระบบเศรษฐกิจ ที่เกี่ยวข้องกับภาค การเกษตรแปรรูปด้วยนะครับที่อยู่ในสเกลของ SME นะครับ
แต่ถ้าเมื่อไปคุยกับสมาคมโรงแรมขนาดเล็กนะครับ ที่ปรึกษาสมาคมโรงแรมขนาดเล็กและบูติกของเชียงใหม่ก็บอกว่าโรงแรมมากกว่า 2,000 แห่งนะครับมีความเสียหายบางส่วน ในพื้นที่ช้างคลานแล้วก็ย่านริมปิงนะครับแต่ว่าความเสียหายนอกจากจะกระทบอาคารแล้วก็ตัวโรงแรมยังกระทบกับพื้นที่ไม่ท่วมด้วยนะครับเพราะกระทบถึงความเชื่อมั่นแล้วก็ภาพรวมของห่วงโซ่เศรษฐกิจของจังหวัดเชียงใหม่ครับ
ความเชื่อมั่นของประเทศว่าเฮ้ยประเทศไทยมาแล้วมันความเสี่ยงมันสูง นะฮะมันก็เลยทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็ต้องคิดหนักอะในการวางแผนที่จะทำอะไร ผู้ประกอบการเล็กๆเนี่ย มันก็ตายหมดอยู่แล้วอะจะเอาเงินทุนที่ไหนมาฟื้นฟู
อยากให้รัฐช่วยยังไงบ้าง
รัฐเนี่ยนะฮะ คุณก็ต้อง ผ่อนผันหลายเรื่องอย่างเช่น ปีหน้าเนี่ยถ้าเรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง เรื่องภาษีสรรพากร เรื่องอัตราภาษีต่างๆที่ผู้ประกอบการจะต้องเสียเนี่ยคุณต้องมีการยกเว้นไปก่อน เพราะการฟื้นฟูเนี่ยมันไม่ใช่3 เดือน6 เดือนจะจบ นะฮะผมว่ามันเป็นปี
ภาคธุรกิจของการท่องเที่ยวเชียงใหม่ถือว่าเป็นหนึ่งหัวใจของการท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับเป็นถือว่าแต่ละปีมีมูลค่ามากกว่า 100,000 ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ